การช่างตรังอินจิเนียริ่ง อนุบาลออฟโรดตรงโรงเตาศิริกิจวิทยาประกันภัยฮะ 42 เจอกับ 87 ฮะ 087 ชวลิตเดชะ อภิรัตน์กลิ่นหอม สหายภูเล่ 42 ฮะ 87 ขวา 042 นะแชมป์เอานะ แล้วรางวัลเยอะแยะไปหมด โกสินทร์เนี่ย หมายเลข 42 คันที่เข้ามานี่นะครับ ได้รางวัลมาแยะฮะ เยอะครับ ในภาคใต้สีเหลือง ส่วนสีน้ำเงินได้มาเยอะฮะ ขวดเบียร์นี่เยอะ <laughs> ชวลิตเดชะ สหายภูเล่ ก็มีประสบการณ์ใหม่เนี่ย ยังใหม่กว่า ฝีมือสีเหลืองเนี่ยต้องบอกกินขาดแน่นอน เขาเดาเอาเอง การแข่งขันไม่แน่ครับ การรบยังไม่สิ้นสุด อย่าไปลบหลู่ฮะ อย่าไปลบหลู่ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะ ดูกันให้ดีครับ เดี๋ยวเราได้เห็นการเหาะอีกแล้ว ยังไงต้องเหาะ เพราะว่าไอ้คันสีเหลืองก็ต้องแข่งกับผู้มีเสียง โอ้ย เหาะนะฮะ แล้วไง โอ้ย โอ้โห ขนาดมวยรองก็วิ่ง มวยรองก็วิ่งตามนะ ไม่กลัว ไม่กลัวระดับแชมเปี้ยน ระดับแชมเปี้ยนนะ ที่นำอยู่ ส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ย ระดับแชมป์ เราก็เก่งสหายภูเลครับ โบไทยฮะ ทีมจากโบไทย พญา สู้ฮะ เพราะว่าเล่นระดับฝีมือดีกว่า ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้น แล้วก็สีเหลืองไม่แน่นะ แชมป์ก็ได้นะท่านผู้ชมครับ เรายังไม่รู้ใครจะได้แต้มเป็นผู้นำที่สุดนะ เพราะต้องออกคะแนนไปทุก SS นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะว่า SS นี้แพ้ชนะเราจะได้แชมป์ ไม่ใช่นะครับ ตั้มเข้าไป อย่าไปชนผนังกำแพงภูเขาเท่านั้นเอง เอาเลื่อนรถให้หน่อยเดี๋ยวนะ เอาละ ใครเข้ามาแล้ว เอาละมาแล้วนะฮะ ทั้งสองคันเข้ามาอย่างสนุกนะ สนุกสนาน เอาขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว สหายภูเล่ เอาละ ไม่งั้นยึดถ้วย